คนเราเนี่ยทั้งหมดรู้จักว่าใจมันพอแล้วเนี่ยมันก็รู้จักการแบ่งปัน แล้วก็จะช่วยเหลือผู้อื่น รักสิ่งแวดล้อมจะไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมเพราะมันไปมีผลกระทบกับ ผู้คน
พอเพียงคือเพียงพอ พอแล้วไม่เอาแล้ว ที่เหลือแบ่งปันให้ผู้อื่น เป็นประโยคแรกที่อาจารย์แปลกเดชบุญ อธิบายถึงเรื่องแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงในอดีต อาจารย์แปลกเคยเป็นอาจารย์ที่วิทยาลัยการเกษตรและเทคโนโลยีจังหวัดเชียงราย แต่ได้ลาออกจากงานข้าราชการ แล้วผันชีวิตมาเป็นเกษตรกรเต็มขั้น ขณะเดียวกันก็รับเป็นวิทยากรให้แก่นักเรียนนักศึกษา ผู้นำชุมชน และชาวบ้านทั่วไป ให้เข้าใจเกี่ยวกับการทำเกษตรทฤษฎีใหม่
แล้วลุงแปลกเห็นว่ามันเป็น งานที่จะ แก้ปัญหาช่วยเหลือชาวบ้านเกษตรกรรายย่อยได้ ปี สองห้าสี่เจ็ด ลุงแปลกลาออกมาทำ เกษตรทฤษฎีใหม่ที่นี่ก็แรงบันดาลใจอันหนึ่งก็คือพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันมันครอบคลุมไปทั้งหมดแล้วมันครอบคลุมทุกเรื่องแล้วเรื่องความเป็นอยู่วิถีชีวิตวัฒนธรรมประเพณี สิ่งแวดล้อมอะไรพวกนี้ ลุงแปลกต้องการที่จะให้ชาวบ้านพึ่งพาตนเองแล้วก็เอาแนวของพระราชดำริของพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย มาทำให้เห็นเป็นรูปธรรม ก็เป็นไปตามที่เราตั้งใจเอาไว้คือก็ตั้งให้เป็นศูนย์เรียนรู้ของชุมชนก็จะมีพี่น้องชาวบ้านมีเด็กนักเรียนทุกระดับเข้ามาศึกษาเรียนรู้ที่นี่ และที่สำคัญหลังจากที่เขาศึกษาเรียนรู้แล้วเขาเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันทำให้ชีวิตความเป็นอยู่เขาดีขึ้น เราก็มีความสุขใจ ที่ได้ทำตรงนั้น
ท้ายที่สุด อาจารย์แปลกยังไม่ลืมที่จะบอกอีกว่า ถึงอย่างไร ก็จะขออุทิศตัวเป็นครูไปจนสิ้นลมหายใจ อีกทั้งจะขอทำตัวเป็นตัวอย่างแก่ชาวบ้านต่อไป ที่ไม่ขอเอาเงินมาเป็นพระเจ้าในการดำเนินชีวิต เพราะเงินไม่ใช่ตัวชี้วัดว่าใครจะมีความสุขมากน้อยแค่ไหน
ในยุคโลกาภิวัตน์ยุคบริโภคนิยมทุนนิยมนะถ้าเรารู้จักกินรู้จักอยู่รู้จักใช้รู้จักอดออมประหยัดและขยันทำมาหากินแล้วก็มีจิตใจเอื้ออารีแบ่งปันผู้อื่น มันน่าจะมีความสุขที่ยั่งยืน